สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่บ่อแล้วนะครับ ที่บางบ่อก็คือ จะไปขึ้นปลากันไปส่งปลากันวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นปลาสลิดกันนะครับ กำลังไปขึ้นที่เป เนี่ยแล้วก็เรากำลังไปขึ้นที่เปนะครับ แต่วันนี้จะเป็นส่งโดยการที่ไม่ใช่มัดถุง จะเป็นการส่งแบบใช้หลังนะครับ โอเคก็เราไปขึ้นปลากันนะครับ นี่ก็เป็นบ่อของเรา โอเค บางคนก็สงสัยแบบ ขึ้นยังไงไปส่งยังไง อะไรประมาณนี้ฮะ ก็เลยลองทำเล่นๆดูครับ มีคนดูคนสองคนก็โอเคแล้ว ครับจะมีพี่ๆผมช่วย นี่คือเปอนุบาลเรานะฮะนี่ โอเคถึงแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงครับเพราะว่ารถไม่สามารถขับเร็วได้ นะฮะเพราะว่าปลารอบนี้เราส่งโดยการใส่ ใส่ลังครับ ไม่ได้มัดใส่ถุงนะฮะก็เลยน้ำมันก็มีอาการกระเฉาะบ้างนะฮะแล้วก็น้ำหนักมันจะเยอะบ้างนะครับ ก็ ด้านหลังนี้ในหนึ่งลังนะครับ ก็คือเราจะใส่ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัว นะแล้วก็ ส่วนมากจะมีคนถามว่าเรานับยังไงนะก็คือผมจะนับเป็นการชั่งกิโล อย่างนั้นในคลิปอะครับ ก็คือชั่งกิโลใน หนึ่งพัน ตัวไซส์นี้นะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณ สามกิโลกว่าๆนะครับ ก็คือไอ้กว่าๆนี้ก็คือแถมไปนะครับ ก็เป็นการตวงเป็นการคาดคะเนครับ ของการชั่งน้ำหนักปลาแล้วก็ที่เราถึงต้องเช็คได้ว่าทำไมถึงไม่ขาดและไม่เกิน ก่อนที่จะชั่งกิโลเราจะนับทุกครั้งนะครับ ก็คือว่า หนึ่งพัน ตัวเนี่ยเราจะชั่งน้ำหนักได้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ ก็ รอบนี้คือไซส์ปลามันเท่ากัน พอสมควรนะครับ คือเท่ากันไม่ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปก็คือไซส์จะใกล้เคียงกันหมด ก็เลยเป็นการคาดคะเนครับอย่างที่บอก แต่ถ้าเป็นเป็นปลาเล็กอะไรเงี้ยเราก็จะนับถุงละแปดร้อยตัว ถุงละพันตัวเพราะถุงมันจะเป็นอ่ามัดถุงก็คือเราสับมันจะใช้พื้นที่จำกัดมากกว่า เป็นลังนะครับ วันนี้จะส่งยอดกี่ตัว สี่หมื่นนะครับ ใช่ ยอดไม่เยอะครับ ก็คือแต่ว่ามันเป็นไซส์พิเศษ แล้วลูกค้าประจำเจ้านี้ก็เลย เห็นแล้วก็ เหมาหมดครับ ใช่ป่ะ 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 เดี๋ยวถึงนครนายกเราเดี๋ยวถ่าย ตอนลงอะไรให้ดูครับ นี่ครับ บ่อแรกลงเสร็จแล้วนะครับ เหลือบ่อที่สอง นี่บ่อลูกค้ามีอยู่ประมาณห้าบ่อนะครับ ส่วนบ่อนี้เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นปลาเล็ก นะฮะ รอบหน้าเดี๋ยวมาอีก น่าจะมาเป็นใส่ถุง โอ้มีปลาร่วงด้วย ยอด ที่เราต้องไล่น้ำเมื่อกี้ก็คือว่าเพื่อที่ว่าให้น้ำหนัก ของถังนะฮะแต่ละใบ น้ำหนัก ลดลงเพราะว่าถังหนึ่งรวมน้ำแล้วมันสามสิบกิโลครับ เพราะมันหนักน้ำ นี่จะเป็นบ่อลูกค้าเก่านะ นี่เรามาลงบ่อนี้ ลูกค้าได้ทำน้ำไปแล้วครับลังเขียว ตรงโสดนะฮะ ของการเลี้ยงปลากินพืช อันนี้คือบ่อ ที่ยกไปลงเมื่อกี้นะครับ สิบห้าถังก็หมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันตัว แต่จริงๆมันลงได้มากกว่านี้ครับแต่ว่าบ่อบ่อนี้ลูกค้าได้ลงคู่กับปลาจาระเม็ดนะครับ อันนี้ลงกี่ กี่ลังพี่
หมดเลยครับ
อันนี้ลงหมดเลยใช่ป่ะ
อ่าใช่นี่ลง
ก็ทั้งหมดเอาก็หมื่นห้านี่หมื่นห้า
อ่าใช่อย่างอย่างละครึ่ง
โอเคครับ อีกหน่อยอีกหน่อย โอเคครับ สนใจอยากจะเลี้ยงปลาสลิดนะครับก็ติดต่อผมมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ชื่อเพจเป็นภูริฟาร์มพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ แต่จริงๆคือผมจะขายแต่ปลาสลิดอย่างเดียว ที่ <laughs> เหนื่อยฝากเบอร์ก็เบอร์เป็นศูนย์แปดสามครับห้าหกหกหกเก้าเจ็ดสี่ครับ ก็ถ้าออเดอร์เยอะ ออเดอร์อะไรผมจะไปเดินทางด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดออเดอร์ทั่วไปที่วิ่งแวะส่งตามพื้นที่ผมจะให้ มีคนขับรถไปส่งนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินทางกลับที่ฟาร์มครับแล้วก็จะไปร้านพ่อต่อนะฮะ โอ้ย คลิปนี้ก็เป็นคลิปตัดต่อเล่นๆนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงปลาสลิดนะครับลูกพันธุ์ปลาสลิดหรืออะไรเงี้ยอ่าไม่มีความรู้หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับสามารถ อ่าทักมาสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับผมให้คำปรึกษาได้ครับไม่เลี้ยงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอ่าให้ผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับ โอเคครับบ๊ายบาย